มึงจะตามจองล้างจองผลาญไปถึงไหน
ถ้ากูไม่พร้อมอ่ะกูไม่มาหรอก สวัสดีครับ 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 เผือกครับ character นี่ก็คือร้ายสุดขั้ว
จำกูไม่ได้เหรอะต่อไปนี้ไม่ว่ามึงทำอะไรก็ตามกูนี่แหละจะเป็นคนขัดขวางมึงเอง
จริง ๆ แล้วถ้าเล่าปูมหลังไปเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แต่มันไปเกิด conflict บางอย่าง จนทำให้ตอนที่เราโตมาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบเขา เราจะคอยตามกลั่นแกล้งเขาในทุก ๆ สถานการณ์ ส่วนไอ้ตัวบิ้วต่างๆไอ้ตัวริ้วล้อต่างๆอ่ะเขาจะเป็นลูกไล่ของนายณภัทรมากกว่า เราออกไปสู้เขาเนี่ยแต่เขาจะมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นครอบครัวของเขา พอสู้ไปสู้มามันเกิดแรงบิ้วบิ้วบิ้วไปบิ้วมาเรื่องก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเป็นแบบที่ในภาพยนตร์ที่จะได้ดูกันเลยนะครับ
นี่ไม่ใช่เส้นชัย มันเป็นแค่จุดสตาร์ท
มันยังแค่น่าสงสาร แต่มันยังไม่น่าสมเพช
กับกลุ่มก้อนที่เป็นกลุ่มก้อนเขาเรียกว่ามนุษย์กล้ามนะเหมือนถ่ายโฆษณาตลอดเวลาไอ้ตัวหนึ่งดุดันไม่เกรงใจใครไอ้ตัวหนึ่งชีวิตมันก็แบบนี้แหละครับคุณโอ๊ตกูจะออกไปรบเนี่ยกูต้องอยู่กับคนอย่างพวกมึงเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยปวดหัวยิ่งกว่าเดิม แล้วบอกให้นะว่าไอ้สองคนนี้นะ take บ่อยกว่าเล่นกับนายณภัทรอีกเพราะว่ามันหัวเราะเหมือนเราถ่ายอยู่แล้วมันแบบกำลังบิ้วตัวเองอยู่อะเราทุกคนต้องดุดันไม่เกรงใจใคร ไอ้ข้างหลังนั่ง cut 10 รอบ
ผมได้หาสตันมาแทนเรียบร้อยแล้วครับ
แค่ทรงผมก็ไม่ได้แล้วป่ะ
กูถามมึงพวกมึงทั้งกองเนี่ยนะ กูถามว่าชุดเนี้ยทรงเนี้ยมึงดูว่ากูเป็น stunt จริงๆเหรอ กูเหมือนแบบเด็กที่ยกเตาหมูกระทะ สภาพกูตอนเนี้ยไม่ได้ดูทรงเป็น stunt เลยให้ตายเหอะ แต่ในเรื่องอ่ะมันต้องเป็น stunt แล้วก็ต้องไปแสดงแทนคนหน้าเหมือนโอ๊ต ปราโมทย์อีกคนหนึ่ง
ลองเสียใจแบบสตีฟดิ ดีใจ ไม่สบาย ฉากบูแอคชั่น
เล่นดีกว่ากูอีกอีสัตว์
แล้วในเรื่องวันนั้นนะก็มีพี่ stunt อีกคนนึง แล้วต้องแต่งชุดเหมือนกัน3คนมึงเชื่อไหมมึงเคยเห็นมีมสไปเดอร์แมนที่ยืนชี้กันอย่างงี้ปะวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเลย ไม่รู้ว่าคือใครเป็นตัวจริง และผู้กำกับแบบโอ๊ตมาเข้าฉากหน่อยแล้วเรียกแล้วไม่ใช่กูอ่ะเป็นเด็กอีกคนหนึ่งยืนอยู่อ่ะทั้งหน้าทั้งทรงทั้งหุ่นอะไรเงี้ยเหมือนกันไปหมด คือวันนั้นมีโอ๊ต ปราโมทย์3คนอยู่ในกองคิดเอาแล้วกัน
จะเอากับกูใช่ไหม
คือที่รับเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมาจากนายณภัทรด้วย นี่น่าจะเป็นงานแรกเลยที่ได้แสดงร่วมกันครับก็สนุกมากเราขับรถเล่นด้วยกันอยู่แล้ว เจอกันบ่อยอยู่แล้วแล้วตอนเข้าฉากด้วยกันนะมันยิ่ง enjoy ยิ่งสนุกเพราะว่าเรารู้ว่าเราทำงานกับคนที่เราสนิทด้วยนะครับเอาจริงๆ ผมไม่คิดว่านายจะรับเรื่องนี้นะ ผมรู้สึกว่าเขาจะมี safe zone ในความเป็นนายณภัทรอยู่อะจะมีความเนี้ยบความหล่อความเป็นพระเอก แต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้นายอะหลุดออกจากกรอบนั้นนะออกมาไกลมาก แล้วก็รู้สึกว่านายทำมันได้ดี เพราะว่านายเองไม่ค่อยได้เล่น comedy แบบนี้ แล้วก็เขาน่าจะมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นรวมไปถึงคนดูที่ดูก็น่าจะมีความสุขตามไปด้วยครับ
จากคนสนิทมากต้องมาเล่นบทเป็นคู่อริกันโอ้
โอ้
เล่นลงไหมครับทำลงไหม
ลงแล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวด้วย คือในเรื่องนี้ยิงซีนบู๊เยอะนะ แล้วก็เล่นจริงเล่นกันเองด้วย ก็เลยแบบสนุกดีแล้วรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้ทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้เล่นกับนายณภัทรด้วยครับ ฝากด้วยนะครับภาพยนตร์มานะแมนครับจริงๆแล้วคำว่ามานะสำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชื่อคนนะมันมีเรื่องของความหมายของคำว่ามานะอยู่ในนั้นในสังคมของเราทุกวันนี้เราต้องใช้ความพยายามมากในการที่เราจะใช้ชีวิตในแต่ละวันฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันมี message ที่มันถูกซ่อนไว้นั้นนะครับนั่นคือเรื่องของการบูลลี่กันถ้าคุณโดนบูลลี่จริงๆคุณลองเอายาสีฟันทาตรงที่โดนบูลลี่ดูมันจะแสบแป๊บเดียวแต่มันจะหายไปครับเหมือนกับความรู้สึกเจ็บข้างในหัวใจของเรา มานะแมน 8 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ